สวัสดีครับ วันนี้ทานอาหารของเล่นนะครับ เป็น มาร์เบิ้ลเบคอน สูตรแน่นหนา โอ้รูปสวยงามมากเลยนะครับ ยี่ห้อ บุชเชอร์ นะครับ นี่ แปดสิบห้ากรัม เนื้อฉ่ำ เนื้อนุ่มฉ่ำมันปิ้งย่างอร่อย แต่เราไม่ได้ปิ้งนะครับ กินเวฟนะครับ ส่วนประกอบหมูบด แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำ สิบ เครื่องปรุง เก้า นะครับ นะครับ บุชเชอร์ ไม่ได้บอกพลังงานไว้ มีกี่ชิ้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ชิ้นนะครับ สีเป็นไง โอ้ สวยน่ากิน มีมัน มีมัน กิน กินบ่อย มันเลยไม่บอกพลังงาน เดี๋ยวขอแกะออกมาดูแป๊บหนึ่งนะ ปลิ้ง มาแล้วเสียบไม้นะครับ ชิ้นก็กำลังพอดีปากนี่ ลักษณะมี มันมีลมควันไหม เออ คล้ายๆ มีขาวๆเนาะ มันๆ ขอชิมหน่อยแล้วกัน อืม นุ่ม กรุบกรุบนิ่ม มันๆ โอเค อร่อยดีครับ ขอไปกินต่อก่อนนะครับ